สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ Merry Christmas นะครับ and Happy New Year รวบรวม สองเด้งรวมไปเลยนะครับพอดีหาชุดแดงเป็นซานตาคลอสมาไม่มี ถ้ามีก็คงจะใส่อยู่นะครับ ใส่หมวกแล้วก็ติดเครานะครับ แล้วก็แต่งเป็นซานตาคลอสมาดูดวงด้วยนะครับพอดี หาไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปกติเวลาอัดคลิปเนี่ยผมก็จะทำ ไว้ล่วงหน้านะครับ ประมาณหลายเดือนอยู่นะครับ ก็เลยช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเทศกาลของระยะจริงนะครับ สมมุติอัดคลิปไปประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ชุดมันไปเดือนสิบสองแล้ว อาจจะหาไม่ทันไว้รอบหน้านะครับ อาจจะร่วมงานให้มันเข้ากับเทศกาลหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เอาละส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในช่วงนี้นะครับ ดวงดาวที่โยกย้ายราศีขอเข้าเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็น ดาวพระอังคารนะครับ ในวันที่นะครับหกธันวาเนี่ยเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ดวงแรกนะครับ ก็เข้าเป็นตัวตำแหน่งอุจจาวิราช หลังจากนั้นมาเนี่ยดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่เจ็ดนะครับ ตีสามยี่สิบสี่เขาก็จะเข้ามาอยู่ที่ราศีพิจิก ตามมาต่อด้วยดาว พระอาทิตย์นะครับ เขาจะโคจรเข้าในราศี ธนูเนี่ย ก็ตรงกับวันที่สิบหกนะครับ ก็คือกลางเดือนเขาจะเข้าราศีธนู รวมไปถึงนะครับ ดาวพระศุกร์ก็จะเป็นมหาจักร ในวันที่ยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวพระศุกร์เข้าตำแหน่งราศีธนูเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าธนูและมีงามตบะเกียรติเดโชชัยก็ได้ยงยศไปด้วย นะครับ ก็จะมีดาวเยอะแยะ หลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินโคจรถอยหลังเป็นปะนะครับ แล้วก็เป็นอุจจวิราชในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที และดาวดวงสุดท้ายเนี่ยดาวพระพุธเพิ่งย้ายไปก็ย้ายมาอีกทีหนึ่ง อยู่ราศีธนูพุธสิงห์ธนูมีนจากกลัวว่าตัวสามแม้จะเป็นปะก็เถอะนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาตีสี่สี่สิบแปด เท่ากับว่าดาวอังคารเป็น อุจจวิราชนะครับมีร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวของเทวีโชค ดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรได้เกณฑ์ยงยศ ดาวพระพุธก็ได้เกณฑ์ยงยศอีกนะครับ อีกสองดวง นั่นแปลว่าราศีธนูเนี่ยมีดาวชุมนุมกันสี่ดวงนะครับ กองรวมกันทิ้งท้ายปีเลย แต่ย้ายจริงทั้งหมดเนี่ยหก นะครับหกรอบเพราะมีพฤหัสแล้วก็พุธอีกสองที จังหวะดีๆเลย จังหวะไม่ดีเนี่ยเรื่องราววุ่นวายเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยววิธีการแนะนำนะครับ จะค่อยๆมีให้ รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปจะเป็นคลิปภาพรวม ของทั้งปีหกเก้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่สำหรับคลิปนี้พยากรณ์รายเดือนก่อนนะครับ ติดตามรับชมกันได้ภายในคลิปว่าแต่ละลัคนาราศีดีร้ายประการใดกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับคำพยากรณ์เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แน่นอนนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ย ตำแหน่งแห่งหนนะครับโอเคผมมาถึงเรื่องของเงินเงินทองทอง จังหวะแห่งหนเงินเงินทองทองยังคงอยู่ในมุมทิศทางที่โอกาสดีอยู่นะครับมีโอกาสไหลมาเทมาของเดิมก็เป็นเกษตรในพื้นชะตาจากเดือนที่ผ่านมาพอเดือนใหม่เนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยย้ายอยู่ราศีธนูเนี่ยในวันเสาร์ที่หก ยังคงเป็นอุจจาวิราชโอ้โหแบบนี้ถือว่าราชาโชคฉลบเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ตำแหน่งเงินทองยังคงอยู่ในมุมทิศทางจับโคนที่ดี ในขณะเดียวกันตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นยังไงโอ้โหตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นมหาอุดดาวประจำตัวเป็นมหาอุดนะครับสูงส่งดีเด่นเลอค่างดงามเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยวันอังคารที่ยี่สิบสามธันวาคมดาวเดินถอยหลังเป็นปะ อยู่ที่ราศีมิถุน แล้วก็เป็นอุจจาวิราชฟังดูแล้วเหมือนจะโอ้โหอ่อนกำลังเปล่า มันได้หนึ่งปทุมเกณฑ์ นิรันตรายสอง สาม องค์เกณฑ์สี่อุดมเกณฑ์ ห้าอุจจาวิราชโอ้โหมีเนี่ยได้ห้าตำแหน่งแบบนี้ ไม่พุ่งก็ให้มันรู้ไปปีนี้อ่าจริงๆของเดิมที่ผ่านมาก็พุ่งอยู่แล้วตอนนี้กำลังจะกลับไปพุ่งอีกทีตำแหน่งดีแบบนี้ก็อยู่ตั้งแต่วันอังคารที่ยี่สิบสามธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ต้องรีบคว้าเอาไว้นะครับตำแหน่งพิเศษแบบนี้นะและเดี๋ยวต่อไปก็เป็นมหาอุดถามว่ามหาอุดดียิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่กว่าแต่ไอ้กฎเกณฑ์พิเศษที่มันจะยิบยิบย่อยๆเนี่ย มันมีถึงแค่พฤษภาคมหกเก้าแล้วหมดกัน นะครับโอกาสหน้าที่การงานเป็นโอกาสประสบความสำเร็จเป็นไปได้มีคนให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงมาช่วงนี้นะครับในขณะเดียวกันเรื่องของคู่ครองคนรักเป็นยังไงไอ้เรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนพ่อแง่แม่งอนทะเลาะรักรักเลิกเลิกบ้าบ้าบอบอผีเข้าผีออกซะหน่อยในช่วงในช่วงของวันที่เจ็ด นะครับ เป็นต้นมาแต่เริ่มพอ คุยได้ลงตัวปลายปีนะครับก็ไปปลายครึ่งครึ่ง ครึ่งหลังของปีเริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มรู้ อกรู้ใจค่อยๆคุยกันได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ไปอย่างนั้นนะครับ แต่งานในช่วงนี้ผมว่างานเดินทางเยอะต้องคบค้าสมาคมเดินทางติดต่อผู้คนเยอะ นะครับโอกาสการสุขสมหวังมีเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนของหน้าที่การงานโอกาสสุขสมหวังเรื่องของงานมี ดาวพระศุกร์เจออังคารเป็นคู่มิตร เจอพระอาทิตย์เป็นคู่สมพลเจอพระพุธเป็นคู่ธาตุเรื่องของงานของคุณโอกาสประสบความสำเร็จความสุขความสมหวังความดีความงามความสวยมันครบหมดมีคนให้ความช่วยเหลือนะครับ ทำงานมีกำลังมีโปรเจกต์โครงการใหญ่และแถมได้คนถูกอกถูกใจมาเข้ามาให้ความช่วยเหลือมันเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ดีได้คู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องทำบุญเก่าแต่ปางก่อนมาจริงๆนะ แต่มันมันเกิดกับมีนจริงๆเพราะดาวประจำตัวตัวเองก็เป็นโอ้โหองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์โอ้โหนู่นนี่นั่นมันเยอะเยอะมันเยอะมากจริงๆถ้าเป็นไม่ได้แนะนำอีกอีกอีกอันนึงนะครับ ผมเคยทำประวัติไว้แล้วนะครับที่ Facebook YouTube ในตอนไลฟ์สดแต่ไม่เป็นไรตอนนี้แนะนำอีกทีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สักการะบูชาพระพรหมนะครับวัดยวนสะพานขาวหรือสมณนามบริหาร คุณพิมพ์ในเน็ตก็ได้คุณเจอแน่แต่อันนี้ให้ดูรูปก่อน นะครับองค์ให้ดูองค์องค์ก่อนเนี่ยผมมีหนังสืออ้างอิงนะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับเป็นองค์นี้นะพระพรหมนะครับหนังสือจากพรหมลิขิตโดยนะครับอดีตเจ้าอาวาสเป็นผู้เขียนนะ นะครับเนี่ยหน้าตาของท่านเผื่อคุณไปวัดนะครับ เผื่อคุณไปวัดคุณจะได้เจอท่านนะครับ ทำไว้เอาว่าทำพระพรหมไว้สามที่นะครับพระพรหมเอราวัณ ราชประสงค์ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลอีกที่หนึ่งก็อยู่ที่วัด ตึกไทยคู่ฟ้าคนทั่วไปเข้าไม่ได้ตัดออกไปพระพรหมเอราวัณแตกเป็นสองเสียงเพราะถูกทุบ มีระเบิดบ้างมีรถชนคนบ้างมาทุบบ้างมันแตกออกไปสองสามรอบนะครับรอบรอบแรกเนี่ยเขาบอกว่า มันถูกทุบแล้วประจุความเป็นมงคลอาถรรพ์มันหายไป แต่อีกมุมหนึ่งคนก็บอกว่ามีมวลสารเก่าเดิม ยังคงขังอยู่ผมไม่ก้าวล่วงความเชื่อ แต่ของเคยมีตำหนิก็ต้องเคยมีตำหนิ นะครับและอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ณวัดยวนสะพานขาวสมณนามอันนี้ยังปลอดขาวสะอาดสร้างไว้พร้อมกันเอาว่าไม่ได้ไม่ได้องค์เดียวกันพร้อมกันสามที่นะแต่สร้างจากวัดยวนสะพานขาวเนี่ยแต่วาระใกล้เคียงกัน เอามันเป็นอย่างนั้นนะแต่โอเคละ คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักท่านเพราะคนที่ไปสถาปนาเอาเรียกง่ายๆว่าคนที่ไปตั้งศาลน่ะภาษาชาวบ้าน ตั้งที่พระพรหมเอราวัณน่ะกับตั้งที่ ตึกไทยคู่ฟ้าคือหลวงสุวิชานแพทย์แต่คนที่เสร็จทำพิธีจริงๆแต่เริ่ม ครูบาเป่าเอิญมา ดังนั้นนะองค์นี้ยังไม่มีปัญหา ถ้าแนะนำเนี่ยก็แนะนำว่าที่นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าที่พระพรหมเอราวัณจุดธูปเทียนได้ไหมนะแต่ที่วัดยวนสะพานขาวสมณนำบริหารยังจุดธูปเทียนได้ มนุษย์ชอบเงินตาส่วนเทวดาชอบกินธูปควันเทียน ถ้าจุดธูปเทียนไม่ได้จบแต่ถ้าจุดธูปเทียนได้ ก็ยังดีนะครับแต่วัดยวนสะพานขาวมีครบ เอาละช่วงนี้เดี๋ยวคนจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าอาจารย์เชียร์จังมีส่วนได้เสียไหมผมไม่มีส่วนได้เสียอะไรคุณไปดูเอาก็ได้ผมแค่ทำข้อมูลมาแล้วก็บอกกล่าวอะไรที่ดีผมก็แนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหา เท่าที่เคยแนะนำ เอฟ ซี ไปอ่ะส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จหมด นะครับแต่จะบอกว่าทุกคนไหมแหมถ้าบอกทุกคนก็โกหกอย่างนี้เอาแค่ห้าคนอ่ะเดินไปหนึ่ง A B C D E ทุกคนขอรางวัลที่หนึ่งก็ต้องได้ห้าคนอย่างนี้ก็น็อกแล้วมันก็เวอร์ไป นะครับอันนี้พูดตามตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ภาพรวมผมว่าดีแต่จะดีแบบไหนยังไงเนี่ยหรือบางคนไม่ดีไหมอาจจะมีแต่ต้องขอดูรายละเอียดแบบเจาะลึกส่วนตัวนะครับซึ่งถ้าใครให้ผมพยากรณ์เนี่ยผมพอจะบอกได้ว่าว่าแบบไหนยังไงทำดีอะไรบ้างนะครับยังไงตอนนี้เนี่ยปกติราคาหนึ่งแต่ในช่วงนี้สำหรับดู YouTube เนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษแต่คุณต้อง พิมพ์มาให้ผมก่อนนะว่า ได้ราคาพิเศษจากทาง YouTube นะทางคลิปที่ดูอยู่นะ ติดต่อทางหลังบ้านข้อความ Facebook ก็ได้ติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มีราคาให้นะครับพิเศษให้ในช่วงนี้เพราะในช่วงนี้ผมเข้าใจเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็อยากจะช่วยทุกคนผมแนะนำพระพรหมให้ ครับส่วนใหญ่ที่แนะนำเนี่ยมักจะทำข้อมูลมาแล้วแล้วก็มีประวัติอ้างอิงมีที่มาที่ไป นะครับจะได้เอาว่าชัวร์สบายใจกับทุกฝ่ายและผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวของ บทสรุปการงานการเงินความรักของลัคนาราศีมีนทิ้งท้ายไว้นะครับยังไงก็ขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดปีตลอดไป ของปีหกแปดและปีหกเก้านะครับผม วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ